บรรณาลัยเป็นที่เก็บรักษาพระคัมภีร์หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของสถาปัตยกรรมในศาสนสถานวัฒนธรรมขอม โดยศิลปกรรมที่ประดับตกแต่งบรรณาลัยเป็นหลักฐานในการกำหนดอายุของโบราณสถานได้ ที่ด้านหลังของบรรณาลัยมีทับหลังสลักรูปเทพถือพระขรรค์นั่งชันเข่าในซุ้มเรือนแก้ว เหนือหน้าการขายท่อนพวงมาลัยเป็นศิลปะแบบบาปวน เหนือขึ้นไปเป็นหน้าบันสลักรูปอุมามเหสวนคือภาพพระศิวะที่มีพระอุมาพระชายานั่งบนตักประทับบนหลังโคนนทิพร้อมบริวารซ้ายขวาแสดงคติการนับถือพระศิวะเป็นเทพสูงสุด กรอบหน้าบันทำทรงหยักสลักท่อนพวงมาลัยแบบลายก้านต่อดอก ปลายกรอบทั้งสองด้านเป็นรูปนาคห้าเศียรที่มีรัศมีแผ่ออกเชื่อมต่อกันแบบศิลปะนครวัด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย